ปสี่ถึงมสาม อ๋อ เปิดมามั้ง นะ อืม นั่งนักเรียนมาพร้อมแล้วก็นั่ง นั่งลงสำรวม รอรอ พระครูพระครูก็จะมามาไม่รู้วันไหน สำรวมนั่งทอดสายตาลงต่ำสำรวมดำรงสติอยู่เฉพาะหน้า เราจะได้ปฏิบัติปฏิบัติเพื่อใช้เวลาไม่นานไม่ถึงไม่น่าจะถึงสามสิบนาทีหรอก เราพวกเรานึกถึงลิ้นปี่ถ้าพอเราตั้งใจเราก็จะได้สัมผัสความสงบของจิตลิ้นปี่ตรงนี้ ลองมือคลำดูปลายนิ้วมือลูบๆดูมันจะเป็นกระดูกขาวๆลื่นๆลิ้นปี่ เมื่อจดจ่อคิดจดจ่อประคับประคองลิ้นปี่นั่นแหละเพื่อให้จิตของเราของเราเนี่ยเข้ามาสงบ จิตของเราเนี่ยมันความรู้สึกความรู้สึกจะเข้ามาสงบใต้ลิ้นปี่ นั่นแหละนึกไปพร้อมๆกันสักพักก่อน เดี๋ยวจะค่อยพัฒนาจิตไปต่ออีกระดับหนึ่ง ต่อไปจิตของเราก็จะสงบร่มเย็น จะมีสติอยู่เฉพาะ ที่เฉพาะกาย จิตจะไม่ค่อยเสสายไปข้างนอกก็จะกลายเป็นคนสงบเสงี่ยม เมื่อเรียนหนังสือก็จะมีความจำดีขึ้น มีหน้าที่รับผิดชอบรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองได้ดีขึ้น บิดามารดาของเราบอกสอนเราเราก็อาจจะเชื่อฟังก็จะไม่เถียงบิดามารดา เพราะว่าการเถียงบิดามารดาทำให้บิดามารดาเนี่ยเสียใจ เราก็จะเป็นบาป สาเหตุจดจ่อนึกจดจ่อลิ้นปี่รู้จักลิ้นปี่ไหมหนูตรงนี้มือคลำดูกระดูกซี่โครงชิ้นล่างระหว่างร่องกลางอกเนี่ย เป็นกระดูกซี่โครงชิ้นล่างจะเป็นกระดูกลื่นๆกระดูกอ่อนๆลื่นๆพอเรารู้จุดแล้วเราก็นึกจดจ่อไปเลย ประคองให้อยู่ที่ลิ้นปี่ ถ้าเราไปคิดถึงเรื่องอื่นเราก็มานึกถึงลิ้นปี่ใหม่ นั่นแหละง่ายๆเลย เอาทีนี้เราเพ่งกันเนี่ยพอเราได้แล้วเราจุดแล้ว นึกจี้ประคองประคองแล้วก็จี้เพ่งเพ่งไปที่ลิ้นปี่ เพ่งจนจนกว่าจะเบามันจะมีความเบาไปเรื่อยเบาโล่งเบาสบายไปเรื่อยจิตก็ค่อนข้างจะสงบละเอียดขึ้นไปเรื่อย จดจ่อประคองเพ่งไม่นานถ้าเราเพ่งแล้วเรารู้ว่า จิตของเราเบาเบาสบายโล่งเบาสบายเราก็พอ ถึงเราสงสัยเราก็เพ่งอีกเพ่งจนกว่าจะรู้ว่าโล่ง พอเราเพ่งไปเพ่งไปมันจะโล่งไปโล่งเรื่อยโล่งออกไปเรื่อย สาเหตุคือจิตของเราไม่มีเชื้อความยึด สาเหตุที่เราเวียนว่ายตายเกิดเพราะว่าจิตของเรามันมีความยึดความยึดความหลงหลงยึด หลงเข้ามายึด พระอาจารย์ หลงเข้ามายึดเพราะว่าเราไม่รู้ไงสาเหตุที่เราไม่รู้เพราะว่าเราไปหลงติดติดตามพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยพาทำพายึดพาติดเราก็เลยหลงประกอบอาชีพหลงไหลไปตาม เหตุเหตุปัจจัย นี้พระพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้เราเนี่ยเข้าใจหลักธรรมชาติธรรมชาติหมายถึงว่าที่เราเกิดมาเนี่ยทำไมเราต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ต้องสร้างฐานะของตนเอง ถ้าเราไม่มาเกิดเราก็ไม่ต้องมาทุกข์ไม่ทุกข์ต่อการอยู่การกินต่อความนึกคิดปรุงแต่งก็ทุกข์เฉพาะชาติปัจจุบัน เราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆหลวงพ่อก็จะอธิบายไปพอเข้าใจ ส่วนคนไหนเพ่ง เพ่งไปลิ้นปี่ไม่เป็นแต่นึกขึ้นไปตรงๆส่งความรู้สึกตั้งความรู้สึกไว้เหนือหัว หรือว่านึกขึ้นไปตรงๆถ้าเราเพ่งที่ลิ้นปี่ไม่เป็น นึกขึ้นไปจนกว่าจนกว่าจะรู้ว่าจิตเบาลักษณะจิตมันจะหลุดหลุดจากเชื้อความยึด ความยึดกับความหลงมันก็ของคู่กัน ถ้าเรายังเด็กเราอาจจะไม่รู้ว่าความหลงเป็นยังไง ก็รู้แต่ว่าความยึด ทีนี้เราก็จะกลายเป็นสัมมาทิฏฐิเข้าใจธรรมชาติอย่างแจ่มแจ้งหมายถึงว่าธรรมชาติที่เรารู้เห็นเนี่ย จิตของเราจะมาเตือนเราเองจะมาสอนเราเองเพราะว่ามันไม่ปรุงแต่งเพิ่มจิตมันอยู่ปัจจุบัน แต่กลายเป็นว่าจิตมาสอนเรา เราก็คอยเตือนตัวเองไว้เป็นระยะระยะไปนะเพราะว่าของที่เรารู้เราเห็นจากความนึกคิดปรุงแต่งเป็นของไม่เที่ยง จิตผู้รู้เนี่ยเราจะยึดไม่ยึดก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าในใจของเราจริงๆไม่มีโอกาสที่จะไปยึดจิตผู้รู้อยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติของมัน ลักษณะจิตที่นี้จิตผู้รู้เราเนี่ยมันมีเชื้ออยู่ สาเหตุที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดทีนี้ถ้าจิตของเราไม่มีเชื้อเราก็ไม่ต้องมาเกิด เราก็นึกนึกจดจ่อพระกองเพ่งไปลิ้นปี่นะเพ่งจนกว่าจะรู้มันโล่ง พอมันโล่งมันเบาสบายนะถึงจะใช่ไอ้เชื้อกิเลสมันแตก เชื้อความยึดยึดมั่นถือมั่นมันจะแตกออกจากจิตใจ เราไม่ต้องไปสนใจความรู้สึกหรือจิตช่วงนี้ แต่หลังจากปฏิบัติผ่านจากวันนี้ไปแล้วทีนี้เราจะไปตามทำตามถนัดก็ได้ถ้าเราอยากรู้ว่าเราถนัดส่วนไหน เราก็ไปลองทำดูว่านึกท่องพุทโธอย่างเช่นว่าเรานึกจดจ่อพระประคองลิ้นปี่เราก็นึกท่องพุทโธที่ทีถ้ามันไม่ติดไม่ขัดก็แสดงว่าเราถนัดที่ลิ้นปี่ถ้าเราไม่ถนัดมันจะติดขัดทีนี้เราก็ลองไปนึกอยู่ที่ปลายจมูกรู้ลมเฉยๆรู้ลมเข้าออกเฉยๆแล้วก็นึกท่องพุทโธที่ทีถ้าเราท่องพุทโธที่ทีได้แสดงว่าเราถนัดที่ปลายจมูกเราก็ไปกำหนดตามที่เราถนัดหลังจากนี้ไปนะ นี่หลังจากเราปฏิบัติได้แล้วจิตมันจะเบาเบาสบายหัวเราก็โล่งวันพรุ่งนี้ก็โล่งกว่านี้อีกมันจะโล่งไปเรื่อยๆเพราะเนื่องจากจิตมันใหม่ๆก็อาจจะมีการสะสางสะสางความนึกคิดปรุงแต่ง ออกมันจะมีความคิดฟุ้งๆขึ้นใหม่ๆระหว่างเจ็ดวัน พอวันที่หกแล้วเราก็จะเริ่มเข้าใจเรื่องของจิตที่สงบมีความสงบ ความเย็นความสงบก็จะเพิ่มไปเรื่อยเลยปีติสุขเย็น จะเกิดขึ้นแต่ใหม่ๆเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ว่าอาการปีติสุขเย็นก็จะรู้เฉยๆลักษณะมันเฉยๆมันไม่กระเตื้อง จะว่ามันนิ่งมันก็ไม่นิ่งเพราะว่ามีสังขารความนึกคิดปรุงแต่งเข้ามากระทบอยู่การสังขารเรานี้มันเกิดจากกิเลสจรหรือว่าความคิดของคนอื่นจรเข้ามากระทบจิตใจของเรานะคือความทุกข์กับความหลงหรือความยึด เราก็รู้สึกตัวพอเรารู้สึกตัวปั๊บเดี๋ยวไอ้จิตของเราก็จะสลัดหมุนสลัดสิ่งเหล่านั้นออกไป ง่ายๆถ้าเราปฏิบัติแค่นึกจดจ่อแล้วเราไม่ปีหน่อยสักพักหนึ่งเราเพ่งเพ่งไม่นานมากับจิตของเราก็หลุดแล้ว งานนี้เดี๋ยวในคนที่สาม ก็ได้ไวก็นั่งดู พอจิตเขาเราเพ่งเพ่งไปแล้วมันจะโล่ง มันจะดีดขึ้นประมาณสามเที่ยว เที่ยวแรกเป็นโสดาบันอย่างนี้อันนี้อันนี้ตามความเข้าใจเด้อบางคนอาจจะไม่ไม่ได้ตั้งใจมากอาจจะหลายเที่ยวหน่อย นี่สมมติหรือว่า ข้อสังเกต ใส่นะ นี่พูดถึงข้อสังเกตจิตของเรานะ พอที่เราไปเพ่งต่อพอเราเพ่งต่อมันจะโล่งโล่งไปเลยสังเกตตรงนี้เลยว่าจิตของเราน่ะไม่มีเชื้อความยึดแล้วนี่เราก็ไม่ต้องมาเกิดแล้วตายเราก็ไปนิพพานหมายว่าไปนิพพานทำยังไงเราก็ไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นอะไรสักอย่าง ปล่อยวางจิตก่อนที่เราจะตายแต่ร่างกายจะแตกดับ ถ้าว่าเราปฏิบัติหลายปีเราก็จะเข้าใจเองแต่ว่าการแนะนำไปก่อนตอนนี้ เพราะว่าเราจะได้ไปปรับความเข้าใจอีกทีหนึ่งหลังจากนี้ไป เราก็วางหมดทุกสิ่งทุกอย่างจิตก็จะหมุนขึ้นไปสู่พระนิพพานเองโดยธรรมชาติจะหมุนทวนกระแสขึ้นไปสู่ชั้นเทพชั้นพรหมเองนั่นแหละ จนตาทะลุผ่านชั้นพระพรหมที่ยี่สิบไปนะ ทีนี้หลังจากนี้ไปแต่คนไหนรู้ว่าตนเองโล่งเบาสบายหัวโล่งแล้วไอ้ตรงลิ้นปี่เนี่ยมันจะเป็นช่องว่างแหวกอยู่ พอเราไปกำหนดถึงลิ้นปี่ปั๊บมันจะเป็นแหวกอยู่มันจะมองไม่เห็นแล้วมันมองไม่เห็นเหมือนเหมือนตอนแรกนะนั่นแสดงว่าจิตเราพ้นแล้วจิตเราสิ้นเชื้อความยึดมั่นถือมั่นแล้ว นี่ก็รออีกประมาณสักสิบกว่าวัน เราก็จะกลับมาเห็นลิ้นปี่เหมือนเดิม นี่ลักษณะข้อสังเกตว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วนะ เนี่ยก็ประมาณสักสิบวันเด้อเนี่ยรอให้ครบสิบวันก่อนถ้าเรารู้ว่าจิตของเราพ้นจากเชื้อกิเลสแล้วคือมันแต่ตรงลิ้นปี่มันจะเป็นช่องว่างแหวกอยู่ จะมีอาการเจ็บๆเครื่องๆนิดนึงใหม่ๆทีนี้ก็รอครบสิบวันพอครบสิบวันแล้วเราค่อยนึกส่งความรู้สึกขึ้นไปตอน ให้สูงขึ้นไปจนสุดกำลังนึกสุดกำลังนึกก็หมายถึงสติของเราจะไปสุดแค่ชั้นพระพรหมที่ยี่สิบนั่นเองมันตื้อ มันตื้อนี้ความรู้สึกของเรานะมันจะทะลุขึ้นไปจะไปหมุนครบรอบสว่างครอบเหมือนครอบจักรวาล ทีนี้หลังจากนี้ไปก็หลังจากเราทำถึงจุดนี้แล้วเนี่ยจิตมันจะสลัด สลัดสิ่งที่เราไปพัวพันได้ง่ายขึ้นคือจิตมันมีพลังงาน นี่จิตเราก็จะเข้าใจเรื่องของความ จิตสงบไม่สงบ พอหลังจากนี้ไปก็จิตสงบเราก็รู้จิตไม่สงบเราก็รู้นะทีนี้เราอยากจะให้จิตของเราสงบเราก็นึกที่ปลายจมูกบ้างลิ้นปี่บ้างเป็นระยะระยะไปไม่จำเป็นจะต้องทำต่อเนื่อง ขอให้เป็นระยะระยะวันหนึ่งอาจจะหลายเที่ยวก็ได้ตามอิริยาบถต่างๆเพราะถ้าเราไปติดนั่งสมาธิเกินไปก็ไม่ดีการเรียนของเราก็อาจจะไม่ค่อย ถูกส่งเสริมเท่าไหร่เพราะจิตมัวแต่ไปติดสงบ เราก็อยู่ตามปกตินี่แหละตามแบบที่เราเคยเป็นนี่แหละ แต่เราอยากจะทำให้จิตสงบก็นั่นแหละกำหนดเป็นระยะระยะไปนะ พอหลังครบสิบวันแล้วก็มีแต่ความสบายไปหน้า ใหม่ๆก็จิตอาจจะสงบไม่นานสงบแป๊บเดียวมันก็จะถอนนั่นแหละจนกว่าจะครบสามเดือน พอครบสามเดือนแล้วนั่นแหละจิตของเรามันจะสงบดีมากสงบจนเราติดสงบนั่นแหละ เอ๊ะทำไมมันนิ่งทำไมมันสงบนะจะเป็นลักษณะนี้สำหรับที่เราปฏิบัติได้แล้วนะ พอเลยสามเดือนไปแล้วเนี่ยเข้าเดือนที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดไปแล้วเราก็เริ่มเข้าใจเรื่องของการทำจิตให้สงบแล้วเป็น อ๋อไอ้ความรู้สึกตัวนี้เองที่หลวงพ่อบอกไอ้ตัวจิตเนี่ย จิตคือความรู้สึกความรู้สึกอยู่ที่ไหนจิตก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยส่วนคนไหนไม่เห็นความรู้สึกก็ไม่เป็นไรไม่เห็นจิตก็ไม่เป็นไรก็สังเกตความรู้สึกเอาความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งจะคล้ายๆกัน เราคิดไปตรงไหนจิตก็ไปตรงนั้นแหละไอ้ความไอ้ตัวจิตผู้รู้นะจิตความรู้สึก ต่อไปจิตก็จะรับรู้อย่างเดียวมีหน้าที่รับรู้ไม่ปรุงแต่งเพิ่ม รับรู้สภาวะความทุกข์ความหลงความนึกคิดปรุงแต่ง เพราะว่าเราก็ตีความหมายว่าไม่เที่ยงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอย่างนั้นเนี่ยสักแต่ว่าใช้ไปเมื่อเรามีชีวิตอยู่เราก็ใช้สอยไปนั่นแหละ นึกคิดปรุงแต่งไปเป็นเรื่องธรรมชาติที่เรามาเรียนรู้เราให้เข้าใจธรรมชาติเหล่านี้ ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะว่าเราไม่มีถ้าไม่มีพุทธศาสนาหรือว่าไม่มีพระ สงฆ์หรือว่าครูบาอาจารย์มาบอกมาสอนเราก็จะไม่ค่อยเข้าใจเพราะเราก็จะไป ติดอยู่กับการทำมาหากินหนูเนี่ยทำเป็นไหมลองนึกนึกถึงลิ้นปี่ด้วยหนู ใกล้จะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะว่าปวดขานึกถึงลิ้นปี่จะเป็นยังไงลองนึกถึงลิ้นปี่หลวงพ่อดูดิ คิดถึงคิดถึงลิ้นปี่ดิ อ่าผ่านจิตผ่านอะไรหนูได้เป็นยังไงลองนึกคิดดูดิ เป็นยังไง อ่ามันโล่งไหมโล่งเนาะอ่าหนูนี่แหละเป็นยังไงลองอ่าคิดถึงลิ้นปี่ดิ อ่า อ่าโล่งเหมือนกันนะเอา เดี๋ยวตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะ ให้ไปถามนักเรียนด้วยกันเด้อ เดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะได้อบรมต่อเอาไมค์ไป ไปบอกให้เพื่อนฟังด้วยว่าหลังจากทำแล้วเป็นยังไง อ่ะตอนนี้ก็ได้เอาเนี่ย เอาหลอด เอาไมค์ไปถามเด็กน้อยด้วย ข้างหลังเด้อมสามลองปฏิบัติดูใช้เวลาไม่นานเด้อคนไหนที่ว่ายังสงสัยอยู่ คิดถึงลิ้นปี่จดจ่อประดับประคองแล้วก็เพ่งจี้ที่ลิ้นปี่นะ ถามดูไปถามด้านหลังนั่นก็ได้ถามใครก็ได้ ถ้าบอกให้เพื่อนฟัง นั่นแหละพูดให้เพื่อนฟังหน่อยว่าอาการเป็นยังไงหลังจากปฏิบัติสูตรนี้แล้ว เป็นไงฟังพระอาจารย์ เทศน์ให้ฟังเลย
เอาเอาคนหลังเอาคนหลังไว้หน่อยคนสุดท้ายหน่อย เพราะฉะนั้น เสียดายเสียดายปหนึ่งกับปสามไม่ได้มา อันสุดท้ายอ่าสุดท้ายไม่ได้กันนั่นแหละ
อืม
ถามไป
ว่าไง โล่ง
แต่คนนี้ไม่ทันได้เด้คนนี้นึกถึงลิ้นปี่นายนึกถึงลิ้นปี่เด้อ จดจ่อบ้างว่าลิ้นปี่เด้อ ถ้าคิดถึงลิ้นปี่สักพักก่อน ยังไม่ทันได้ยังไม่ผ่าน อะไรคิดถึงลิ้นปี่เราก็เพ่งจ่อเพ่งไปที่ลิ้นปี่แหละถ้าเราเพ่งไม่เป็นไม่เคยทำกสิณมาก่อน เราไม่เคยอบรมคือฝึกไอ้สะสมเรื่องกสิณมาก่อน เราก็นึกขึ้นไปตรงผ่านกลางหัวขึ้นไปเนี่ยแถวเนี่ยแถวนี้ก็ได้หลายคนเนี่ยมันก็ได้เนี่ย
โล่งไหมนางน้อย ว่านางน้อย เก่งหัวมือ
อ๋อไอ้
นี่เราไอ้นายเหรอ
ยังไม่เข้าใจนะบางคนอาจจะไม่เข้าใจดอกความโล่งคือถ้าเราทรง เราทรงประคองที่ลิ้นปี่เราจะรู้ว่าหัวเราจะโล่งมันเป็นช่องทวารเปิด ว่าจิตผลักดันไอ้สิ่งที่มาครอบคลุมจิตของเรานะให้ให้กระเด็นออก ก็เลยเป็นลักษณะจิตโล่ง จิตไม่มีสิ่งไอ้อวิชชาครอบครอบคลุม หลอดนี่มาแถวนี้หลอดนี่นี่นี่ข้างหน้านี่นี่นายนี่ก็ได้นี่ นี่สองนายเนี่ยมันสงสัย ว่านิพพานเป็นยังไงมัน <laughs> เนี่ยลองนึกถึงเรื่องปีแล้วนายนึกถึงเรื่องปีเลย เอ่อผ่านเนาะ ในสองนี่ก็ได้นะเรานึกถึงเรื่องปีแล้วนายเราคิดถึงเรื่องปีดู อ่า ไม่มีอะไรละเริ่มผ่านอะไรแล้วนึกถึงลิ้นปี่ไว้ตรงนี้มันจะค่อยโล่งไปดอกแล้วจิตของเราจะผลักดันไอ้สิ่งที่มาอวิชชาที่มาครอบคลุมจิตของเราเนี่ยทวารมโนเรามันค่อยๆผลักดันออกค่อยโล่งไปดอก ไม่ไม่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจบางคนบางคนก็เข้าใจเลยมันแล้วแต่คน ถ้าคนไหนรู้จักจิตก็จะเข้าใจง่ายหน่อยถ้าคนไหนไม่รู้จักจิตตนเองรู้แต่ความรู้สึกคือไม่เห็นจิตว่าเป็นสภาพแบบไหน ก็รู้แต่ความรู้สึกอันนั้นจะเข้าใจยากนิดนึง พอลอยครบสามเดือนน่ะถึงจะเข้าใจชัด อ่าเฉยๆนี่ก็ได้นะผู้หญิงนี่ก็ได้นางนี่ก็ได้มันถามเก่ง <laughs> นี่ก็นี่ก็ได้นี่ก็ได้สองคน ฮะ
ทำเฉยๆนะจิตไม่ปรุงแต่งเพิ่มจะออกเฉยๆตามความเข้าใจของเด็กๆ จะมีอาการเฉยนิ่งว่างนิ่งว่างเบาสบายเพราะจิตอิสระจะเป็นอย่างนี้แหละ นี่ผู้หญิงสองคนนี่ก็ได้นางสองคนนะ ถามหรือยัง หรือว่าเอาแค่นี้ก็ได้เอา ปิดก่อน หลังจากนี้เราก็สังเกตสังเกตจิตของเราไปนะมันจะนิ่งว่างเบาสบายผิวพรรณก็ผ่องใส หลังจากนี้เราประมาณสามวัน แต่ใหม่ๆเนี่ยมันจะผลักดันกิเลสนิดนึงผลักดันความคิดนิดนึงอาจจะฟุ้งๆเราก็จะหาว่าจิตฟุ้งซ่านแต่ไม่ใช่หรอก เพราะมันเป็นพลังงานของจิตที่มันผลักดันไอ้กิเลสอวิชชานั่น ความยึดมั่นถือมั่นให้ออกจากจิตจากใจ จิตใจของเราก็โล่งเบาสบาย แต่มันจะสงบเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะจนกว่าจะครบสามเดือนสองเดือนปลายๆถึงจะสงบดีมากตอนนั้นเราจะเข้าใจชัดขึ้น ว่าจิตของเราเป็นยังไงสภาพสภาวะจิตเป็นยังไง เดือนที่สามเดือนที่สี่หกเจ็ดแปดเนี่ยจะเข้าใจชัดขึ้นเลยเอาแค่นี้เราจะเดินพร ติดแล้วเนาะ นิมนต์ครับพระอาจารย์ แล้วแล้วครับ แล้วแหละ แค่นี้แหละครับ เอาแค่นักเรียนพอเข้าใจนิดหน่อยเราเนี่ย ผมไปครับก่อนแหละครับ ครับ